กิจกรรมคุ้มครองแดนฝันวันที่ สี่ กระดานอู่จื่อ บอสเป็นไงทำแต้มแบบไหน เดี๋ยวเราไปลองจัดทีมเล่นกันครับ หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางกันมาถึงวันที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับศึกคุ้มครองแดนฝันจานลอง test เล่นๆไปแค่ตาเดียวนะครับ โดยวันนี้เนี่ยวิธีการทำแต้มนะครับอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะสำหรับทีมของจานนะครับ คือเดี๋ยวค่อยเปิดตู้ไอ้ถังเฉินไว้ก่อนแล้วได้ตัวละครมาอัพดาวเพิ่มก็น่าจะทำแต้มได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตอนนี้ที่อัดนะครับคืออัดก่อนที่จะ stream จานจะเปิดตัวใน stream ไง วิธีการท้าทายนะครับ เราจะเล่นเป็นสัตว์น้องจิ้งจอกนะครับ จิ้งจอกเนตรหยกนะ ส่วนแต้มที่เราจะทำได้นะครับ คือไม่ให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill พิเศษนะครับ แล้วก็เราลงสัตว์วิญญาณเนี่ยน้อยกว่า ห้า ตัวนะครับ ก็คือลงแค่ สี่ ตัวเท่านั้น ส่วนอันนี้เนี่ยทุกครั้งที่จบ turn ศัตรูมีหมากรุกสีขาว ห้า ครั้งบวกบวก ห้า แต้มต่อครั้งนะครับ ต่อหมากรุกสีดำไอ้พวกหมาแหละนะครับ ทีมที่เราเล่นนะครับ จานจัดมาเป็นน้องเสือหลงนะรอบนี้ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็คือเอามันไป buff แต้มเฉยๆนั่นแหละ คือแต้มตอนนี้แต้มตันแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปแบบซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับได้แต้มมาก็โอเค มันเป็น top รวม มันไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะครับ เสือหลงนะครับ สองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ status เป็น damage เบนจามาสนะครับ สองหนึ่งสองสอง นะครับ แล้วก็ status เป็น damage มานาศูนย์ครับ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ครับ แหวน buff นะครับ status เป็นเลือด หรือใครอยากจะเน้นให้เร็วหน่อยก็ได้นะ คือความจริงมันไม่ต้องไปเลือดก็ได้ครับ ถ้าในกิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ย เราอยากให้ตัวพวกนี้ออกเร็วๆ เราจะได้มีผลต่อการเล่นเยอะขึ้น เราเป็นความเร็วไปเลยครับ นี่นะครับ ส่วนทางซานวรัตจันอัพเป็น crit damage นะ หลายๆคนอาจจะอัพเป็นความเร็วก็ได้นะครับ เพราะว่าออกเร็วๆก็ได้เปรียบในการยิงจบๆ ไวๆ ใช้ไลสุดๆนะครับ อ่ะ เล่นแค่ สี่ ตัวนี่แหละครับ ไปกันเลยนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับทำให้ถึง สามร้อย แต้มนี่ไม่ยากเลย ใครที่กำลังมองหาทีมในการเอามาเล่นเนี่ยนะครับ เราก็กดไปที่ buff ครับ เราก็ปุ่มมาครับ ความจริงเราโจมตีไปเลยก็ได้นะนะครับนี่ โอเคเปลือง turn ไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มัน buff ให้กลับมานะครับนี่หมากรุกสีขาวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็โจมตี นี่ครับมันจะบวกห้าแต้ม ถ้าหากเรามีหมากรุกสีขาวหรือสีดำนะครับ เสร็จแล้วเราก็โจมตีครับ รูม แต้มเราก็ขึ้นนะแต่ว่าแต้มมันบนอะทำยากเหมือนกันนะไม่เป็นไรครับ โจมตี โจมตีด้วย skill ไปเลยครับ ฆ่าฆ่ามันไปจะได้จบๆนะทำแต้มแค่ได้ของรางวัลก็อุ่นใจแล้วครับไม่แบบ ต้องอะไรมากมายนะครับ นี่เรียบร้อยครับมันก็ ไม่ตายครับ
你的影子已经背叛了你。
โอเคแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งนัดครับ เราก็กดไปกด buff หรือกดตีก็ได้กด buff ก็ได้ครับ ให้มารครับ มารใช้ skill ฟรีครับนี่ ต้องระวังอย่าให้เขาเนี่ยใช้ Active Skill นะครับ เฮ้ยจารย์ทำไมไม่ตีปกติวะ <laughs> โอเคกด buff buff ตัวเองเลย
你会是很好的养。
แล้วจากนั้นถังซานก็จะยิงธรรมดา
天神爪。
โอ้โหยิงไม่เข้านะครับ รอบนี้พลาดเหมือนกันนะเพราะว่า ใน turn ในช่วง turn ที่แล้วอะเรา เนี่ยมันใช้ Active Skill ครับอันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่สิ โอเคยิงครับ
当以雷霆还之。
การจะตีธรรมดานะครับเพราะว่าอยากให้ reset อาวุธ
暴雨梨花针。
อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับทำแต้มสักสามร้อยกว่าๆเนี่ยรอบที่แล้วทำร้อยสามร้อยยี่สิบสองนะครับแบบเล่นแบบมึนๆน่ะ เล่นแบบมึนๆครับสามร้อยยี่สิบสอง แล้วก็กด skill หนึ่งไปเลยนะครับ เพิ่มครับ แล้วก็ buff นี่ โอ้โดนเปลี่ยนสีครับ
飞天神爪。
มันเปลี่ยนสีเรานะครับ แล้วก็
如此，
นี่โอ้โหจะแตกอยู่แล้ว
当以雷霆还之。
你逃得掉吗？
น่าจะแตกมั้งอุ้ยไม่แตกไม่ได้กด skill พลาดครับอันนี้พลาด นี่ถือว่าพลาดครับโอเคไม่เป็นไร แต้มเพิ่มเติมได้สี่เอง อืม
地狱魍魉。
เด้งขึ้นมาครับ ตี ให้มันติด stack โอ้โหนี่ไงเกรดไม่พอ
如此，当以雷霆还之。
อืมไม่เป็นไรนะ ตีไปเลยครับ แล้วก็เด้งขึ้นมา
你的影子已经背叛了你。
飞天神爪，
ตอนนี้ได้สองร้อยกว่าแต้มแล้วนะแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วครับไม่ต้องแบบ
暴雨梨花针。
ไป อะไรมากมาย แค่นี้ก็อุ่นใจแล้ว
地狱魍魉。
เมื่อกี้ก็ลืมกดใช้บัฟไว้
机关不尽，克敌不休。如此，
ถังซานไม่ไม่มีเกจใช้ไม่มี
雷霆还之。
stack อาวุธใช้ตลอดเลย
你逃得掉吗？
นะครับตีไป
机关不尽，
ยี่สิบไม่แตกหรอกยี่สิบอ่ะนี่ไงวายแล้วเหลือแปด
敌不休。如此，
ยิงครับ
当以雷霆还之。
เนี่ยหมากรุกสีขาวนี่ที่เป็นบัฟเนี่ย ทุกครั้งที่จบ turn ศัตรูทั้งหมดมีหมากรุกสีขาวหรือสีดำก็คือมีสีเดียว นะครับก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้น นะ เรียกว่าสีเดียว กันไปเลย ตีแต้มไปครับ
飞天神爪，
ท่านอาจจะทำได้ไม่เยอะนะก็เป็นแนวทางให้ละกันนะครับ เอาใครที่
如此，
กำลังแบบ
当以雷霆还之。
你逃得掉吗？
มองหาแนวทางการเล่นนะครับ
机关不尽，克敌不休。
โอ้โห
机关不尽，克敌不休。
你的影子已经背叛了你。
อืม
飞天神爪，
ตีไป ไม่ต้องหวังแต้มสตรงสแต็กแล้วได้แปดแต้มมันเท่าที่ต๊อบเมื่อกี้เลยนี่หว่า
机关不尽，
อาวุธลับเราไม่ได้ยิงอีกแล้ว
敌不休。
เสือหลงมันตีไม่แรงเสือหลงจานสามดาวเหลืองเองนะ อย่าไปหวังอะไรกับมันมากนะครับสามดาวเหลืองเท่านั้นเอง อยากให้เสือหลงแต้มดีกว่านี้แหละแต่ ทำไงได้นะครับ ดาวน้องมันน้อยอ่ะ คืนนี้เนี่ยเปิดถังเฉินเนี่ยจางก็หวังว่าจะได้ถังไอเสือหลงเอามาไว้
如此，以雷霆还之。
buff damage ได้ดีขึ้นนะครับจริงๆ
当以雷霆还之。
地狱魍魉。
飞天神爪，
จริงๆมันก็ไม่น่าเกลียดเลยนะ
你会是很好的养料。
stack บาดเจ็บสาหัสไว้ก่อน
暴雨梨花针。
นี่ยิงครับ
你逃得掉吗？
โอ้โหแต่ turn เยอะมากนะอาจารย์ว่า turn turn ของสัตว์วิญญาณตัวเนี้ยเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆดูดิเวลาเราเล่นน่ะโคตรนาน
如此，当以雷霆还之。如此，
จะแตกแล้วครับโอ้โห
雷霆还之。
你逃得掉吗？
โคตรอึด ช่วยๆกันปรำ
飞天神爪，
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แตกวะเนี่ยไม่แตก
地狱魍魉。
机关不进，克敌不休。
อือหือถังซานไม่มีอาวุธด้วยเมื่อกี้
飞天神爪，
为凋零的花瓣陪葬吧。
อืม ทำยากเหมือนกันนะไอ้การท้าทายแต้มสี่สิบแต้มเนี้ย สำหรับจารย์จารย์ว่ายากนะ ใครมีเคล็ดลงเคล็ดลับอะไรก็ แชร์แชร์ให้คนในอ่า ในช่องไว้ได้นะ ใครมีเคล็ดลับอะไร
背叛了你。
ในการเล่นกิจนี้ จารย์เองก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยครับ เพราะว่า ช่วงเวลากิจนี้ในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศอ่ะเป็นช่วงเวลาที่จารย์ ไม่ได้เล่นพอดีเลยนะ
机关不尽，克敌不休。
你的影子已经背叛了你。
โอเค สองร้อยห้าสิบสาม น้อยกว่ารอบแรกอีก เป็น สามร้อยยี่สิบสาม อ้าว มากกว่ารอบที่แล้วนะครับ ได้แต้ม สี่สิบ อ้าว ก็ได้เต็ม ก็ได้เต็มนี่หว่าแต้มเนี้ย หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดี เติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description limit สี่สิบ แต้มนะครับ ก็ได้เต็มอ่ะนะ ก็ลองมานั่งเล่นอีกรอบสองรอบทำแต้มเปลี่ยนตัวละครอะไรใหม่ ให้มันมี damage มากที่สุดเท่าที่เราทำได้มันก็ได้แล้วนะ นี่ขนาดจันมีชั้นอาชูราสิบเอ็ด ชั้นเลยนะ ที่ ซื้อติดมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางในการเลือกเล่นนะสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังทำกิจกรรมนี้อยู่นะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ